โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับผมตอนนี้อยู่กับช่อง TAKZOBYE นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสคริปต์ safebox นะครับหรือสคริปต์ตู้ safe นะครับของ zobyeteam นะครับหรือตัวทีมของผมเองที่ทำนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย config คร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันนะครับไปดูเรื่องระบบนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว description นะครับจะมีการระบายแบบ มีการอธิบายแบบละเอียดยิบเลยนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะครับผมโอเคนะครับมาดู config ก่อนนะอันนี้ก็เป็นการตั้ง ค่าเกี่ยวกับ extended นะครับผมเกี่ยวกับตัว ESX ของเรานะครับ อันนี้ก็ สามารถเลือกได้นะครับว่าเราเป็น limit หรือ weight นะครับ support ESX 1.1 1 final แล้วก็ 1.2 นะครับผมถ้าเป็น 1.1 ให้ใช้เป็น limit นะครับแต่ถ้าเป็น 1.2 แล้วก็1หรือ 1 final นะครับให้ใช้เป็น weight นะครับผม โอเคเรามาดูนะครับตรงนี้ safebox item นะครับตรงนี้ก็จะเป็นชื่อไอเทมที่ตรงกับ ใน SQL เรานะครับที่เราตั้ง แล้วตรงนี้ก็ safebox object นะครับตรงนี้ก็คือเป็น prop ที่เราเลือกเข้ามานะครับเพื่อที่จะเอาไว้ spawn นะครับเวลาเราวางตู้ safe นะครับผม safebox limit นะครับผม อันนี้ก็คือ ผู้เล่นคนหนึ่งนะครับสามารถวางตู้ safe ได้ไม่เกินจำนวนเท่าไหร่นะครับอย่างในที่นี้ผมตั้งไว้ 5 นะครับผม อันนี้ safebox info นะครับก็คือตู้ safe นะครับวาง ก็คือสล็อตของตู้ safe เนี่ยใส่ได้ทั้งหมดกี่สล็อตนะครับ น้ำหนักสูงสุด เท่าไหร่นะครับไม่เกินเท่าไหร่นะแล้วก็ default weight ก็คือ default weight สำหรับไอเทมนั้นที่ไม่ได้ตั้งไว้ตรงนี้นะครับอย่างเช่นอาจจะมีไอเทมอื่นชื่อว่า bandage นะครับแต่ผมไม่ได้ใส่ในนี้นะครับมันก็จะมาเรียกค่า default weight แทน นะครับผม โอเคนะครับแต่เราสามารถ ระบุไอเทมแบบเจาะจงได้นะครับโดยการใช้ item weight ตรงนี้เนาะ โอเคครับ ตรงนี้ webhook นะครับ ก็จะมีการตั้งสร้างตู้ safe นะครับ การลบตู้ safe การเปลี่ยนรหัสผ่านตู้ safe นะครับ แล้วก็มีการเอาของใส่เข้าไป แล้วก็ดึงของออกมานะครับ config NUI ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการตั้งค่าตัวimage path นะครับผม ก็คือเป็นการตั้งค่ารูปภาพที่จะมาโชว์แสดงนั่นเองนะครับ config license นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น license เพื่อที่จะเข้าใช้งานนะครับผม ตรงนี้ const safebox const safebox คืออะไรตรงนี้นะครับ เป็น safebox นะครับสำหรับเป็น safe คงที่นะครับ เป็น safe ที่แบบที่เราที่แอดมินนะครับ หรือผู้ดูแลระบบนะครับ เป็นคนกำหนดเป็น safebox ที่ fix จุดนะครับผม ก็คือสคริปต์นี้นะครับมี safebox นะครับที่ fix จุดนะครับ แล้วก็ safebox ที่ผู้เล่นสามารถวางของเองได้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในเกมกันเลยนะครับผม สมมุตินะครับผมวางตู้ safe นะฮะผมวางตู้ safe prop ก็จะแสดงออกมานะครับ คนอื่นก็จะเห็น prop เหมือนเรานะครับ คนอื่นก็จะเห็น prop เหมือนเราเนาะ สมมุติผมใส่ของเข้าไปที่ตู้นี้1ผมใส่น้ำเข้าไปนะครับ ผมมาวางของตู้นี้อีกนะครับ ตรงนี้เป็น5นะครับผม โอเค เราลองมาดูตู้นี้ที่เราเป็น1นะครับเป็น1นะฮะ ถ้าเรามาเปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้จะเป็น5นะครับผม แต่สมมุติถ้าเราเปิดในระยะที่มันอยู่ในระยะที่มันใกล้เคียงกันทั้ง2กล่องแบบนี้นะครับ ให้เรากด E ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นเลข ID นะครับสำหรับแต่ละ safe นั้นๆนะฮะ เพื่อที่จะเข้าใช้งานครับ เดี๋ยวเราลอง 8928 ดูนะครับ Enter นะฮะ แล้วตรงนี้ก็ใส่รหัสผ่านเพื่อจะเข้าใช้งานครับ ถ้ามันไม่มีรหัสผ่านเราสามารถ Enter ได้เลยนะครับผม ปึ๊บ ตัว 8928 นะครับ ก็เป็นตัวกล่องซ้ายนะครับ แต่ถ้าเราเข้า 4936 นะครับ ก็เป็นตู้ขวาเนาะ 4936 ปึ๊บ Enter ตรงนี้ก็จะได้น้ำมาแล้วนะครับผม โอเค วิธีการนะครับ เราจะใส่รหัสผ่านนะครับ ก็คือกรอกรหัสผ่านตรงนี้เนาะ แล้วก็กด Enter นะ เพื่อจะเข้าใช้งานนะครับผม แล้วถ้าวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านล่ะ ก็คือเราใส่รหัสผ่านที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับผม อย่างเช่นผมต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นคำว่า takzobye นะครับ แล้วผมก็กด Shift Enter นะครับผม เท่านี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมติถ้าผมกลับไปใส่รหัสผ่านเดิมนะครับ ก็คือไม่มีรหัสนั่นเอง ก็คือจะเข้าไม่ได้ แต่ถ้าผมใช้คำว่า takzobye ก็จะเข้าได้แล้วนะครับผม แต่ถ้ามาตู้นี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่คำว่า takzobye นะ เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนเนาะตรงนี้ผมแก้เป็น zobyeteam แล้วกันนะครับสำหรับรหัสผ่าน โอเคเรากด enter เข้ามาเรียกใช้งานได้เลยนะครับ โอเค zobyeteam นะครับ ตรงนี้เราจะลากของออกมานะครับ กด remove นะครับ เพื่อลบตู้ safe นะครับผม ตรงนี้เป็น takzobye เนาะ คนที่สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ ก็คือเจ้าของตู้ safe เท่านั้นนะครับ แล้วก็คนที่สามารถลบตู้ safe ได้ก็คือเจ้าของเท่านั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะให้รุ่นพี่ผมมา test ด้วยนะครับเพื่อที่จะดูระบบนะครับว่า มันเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับผม ฮัลโหลครับพี่ พี่ก้าครับ
ว่าไงว่าไงว่าไง
โอเคมา อันนี้คือเราจะแยกกันสร้างตู้คนละตู้นะครับ อันนี้ก็คือสมมติถ้าเราผมเปิดตู้นี้นะครับก็จะเห็นเพียงแค่ตู้นี้นะครับตู้นู้นก็จะไม่เห็นนะครับแต่สมมติถ้าผมไปเปิด ตู้นู้นนะครับก็จะเห็นของ นะฮะ
ล่า1234นะตัวเนี้ย
โอเค 1 2 3 4แล้วก็คนที่ไม่ใช่เจ้าของตู้ safe นะครับจะไม่สามารถลบตู้ได้นะครับผม โอเค โอเคเดี๋ยวพี่ลองมาดูของตู้นี้ ว่ามีขนมปังไหม5ชิ้น
นะฮะ
ลองมาดูตู้นี้
มี
โอเค ก็คือตอนนี้ของก็คือเห็นเหมือนกันนะครับผม ไม่มีบั๊กนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ลองมาเอาแฮมเบอร์เกอร์ออกจากตู้นี้หน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะลบ safe
ได้ได้ ของพี่เต็มมาเลย
โอเคไม่เป็นไร โอเคนะครับ โอเคพี่ลองมองมาที่ตรงผมหน่อย
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมจะลองลบตู้ safe นะครับ ตู้จะหายไปนะครับกด E ก็ไม่ขึ้นนะครับผม โอเคครับผมก็นะครับสำหรับการรีวิวคร่าวๆก็เพียงประมาณนี้นะครับผมแต่สมมุติถ้าใครต้องการ อ่านอธิบายแบบละเอียดนะครับผมแล้วก็ข้อสงสัยนะครับสามารถถามได้ที่คอมเมนต์นะครับหรือใครที่อยากสอบถามปัญหานะครับหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมละเอียดมากกว่านี้นะครับเข้า Discord มาได้นะครับที่ใต้ description เลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับ safe ตัวนี้นะครับวางขายในราคา 1,500 บาทนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ